สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PB Supercar อีกครั้งครับผมภาพ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะพูดถึงข่าวล่าสุดนะครับ เมื่อประมาณต้นสัปดาห์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีรถยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าได้ทำลายสถิติโลกนะครับด้วยความเร็วอยู่ที่ 532 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หลายคนก็อาจจะพอพูดถึงข่าวนี้นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้ดูข่าวจริงเนี่ยก็คงเดาว่าไอ้รถที่เร็วที่สุดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปกติหรือเปล่านะฮะตัวChiron มีทำลายสถิติเพิ่มเติมหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น Divo หรือว่า koenigsegg เอาส่ง Jesko ไปนะฮะ แต่จริงๆเนี่ยรถคันนี้เนี่ยไม่ใช่แบรนด์ที่ทุกคนคิดนะฮะ ไม่ใช่ตัว Koenigsegg หรือว่าเป็น Bugatti นะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยแบรนด์ก็คือตัว SSC นะฮะ แล้วก็ชื่อรุ่นคือ Tuatara นะฮะ วันนี้เนี่ยทาง PB Supercar นะฮะจะมาพูดถึงรถยี่ห้อนี้นะครับว่ามีประวัติอะไรบ้างนะครับ พร้อมกับพูดถึงว่าฟีเจอร์ที่สำคัญของรถเนี่ยมีอะไรบ้างฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงกฎในการทำลายสถิติโลกนะครับว่ามีกฎอะไรบ้างนะครับที่ถึงจะได้รับการยอมรับโดย Guinness World Record นะฮะก็มาพูดถึงข่าวนี้นะฮะเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อประมาณไม่กี่วันนั่นเองนะฮะก็มีข่าวว่ารถยนต์ยี่ห้อ SSC นะฮะได้ทำลายสถิติโลกนะครับที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 532 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนั่นคือความเร็วที่ทำสูงสุดเลย แต่ว่ารถจริงๆเนี่ยก็คือเวลาการทำความเร็วเนี่ยเขาต้องทำความเร็วเฉลี่ยนะฮะแล้วรถคันนี้เนี่ยสามารถทำความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ 508 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเอางี้ดีกว่าย้อนกลับไปในปีน่าจะสัก 10 ปีที่แล้วดีกว่ารถยนต์ความเร็วสูงสุดในโลกเนี่ยก็คือตัว Bugatti Veyron Super Sport นะฮะในปี 2010 เนี่ยความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 430 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะคือในสมัยนั้นเนี่ยในวงการรถยนต์เนี่ยเราก็มองว่า 400 up เนี่ยมันคือที่สุดแล้วแล้วก็เราก็คงจะไม่เจอรถอะไรที่มันน่าจะเร็วกว่านี้ได้มากแล้ว เพราะว่าด้วยสภาพถนนด้วยการขับขี่ด้วย aerodynamic อะไรต่างๆเนี่ยรถมันจะถูกจำกัดที่ความเร็วที่ไม่น่าจะเกินนั้นมาก ยกเว้นการออกแบบที่เรียกว่าล้ำโลกไปเลย คือมันไม่สามารถที่เป็นรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะฮะถึงจะแบบว่าเป็นรถแบบหน้าตาเหมือนจรวดอะไรพวกนี้ถึงจะความเร็วที่มันจะ 500 600 700อะไรที่มันยังจะดูแล้วเป็นไปได้นะฮะ แต่ว่าเมื่อถึงปี 2020 เนี่ย จริงๆ เนี่ย ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมี รถตัว Bugatti Chiron Sport 300 บวกเนี่ยเขาทำความเร็วสูงสุดไว้นะฮะ ที่เกิน 300 ไมล์ต่อชั่วโมง ไอ้300 บวกนี่คือ 300 ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยเขาทำไว้อยู่ที่ 304 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ตีเป็นความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 490 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค เราก็มาพูดถึงไอ้ตัว Tuatara กันดีกว่า คือตัวนี้เนี่ยมันเป็นรถที่เกิดมาจาก concept car ที่อยู่ปี 2011 เขาพูดออกมาว่ารถคันนี้ จะถูกผลิตออกมาจริง แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยกว่าจะพัฒนาอะไรออกมาเนี่ยก็คือใช้เวลานานมาก จนกระทั่งผ่านไปจนถึงปี 2018 เนี่ยเขาก็ผลิตคันนี้ออกมานะฮะผลิตออกมาแล้วก็เปิดตัวที่ Pebble Beach Concours d'Elegance ที่แคลิฟอร์เนีย แล้วก็ PB Supercar ก็ได้ไปดูคันจริงๆด้วยนะฮะอย่าลืมกดคลิปตามสักที่หนึ่งอะตรงนี้นะฮะโอเคนะครับคันนี้โหดมากนะฮะ SSC นะฮะ Tuatara รถ SSC เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะฮะคือ SSC Ultimate Aero ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าสร้าง คอนเซปต์อะไรมาตั้งแต่ปี 2011 นะฮะ คือเมื่อ 7 ปีที่แล้ว แต่สุดท้ายเนี่ยมาออก คือตอนนี้นะฮะ คือประมาณปี 2018 แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยจะ produce คือผลิตขึ้นมาจริงๆเนี่ยคือปี 2019 นะฮะ รถคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนระดับ hypercar นะฮะ ให้แรงม้าสูงสุดถึง 1,750 แรงม้านะฮะ 1,750 แรงม้าในรถคันนี้นะฮะ ซึ่งไม่ธรรมดานะฮะ Koenigsegg Regera 1,500 นะฮะ คันนี้ 1,750 แรงม้า โอเคนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยเป็นรถสัญชาติอเมริกันนะฮะ สัญชาติอเมริกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่ารถคันนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ย จะเปิดตัวที่ราคาเท่าไหร่นะฮะ ยังไม่ทราบแต่คันนี้คือ concept car นะฮะ PB Supercar จะเป็นคันแรกนะฮะที่พาไปดู concept car เลยนะฮะ สุดยอดแค่ไหนนะฮะ SSC tuatara ครับผม ผมย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องชื่อดีกว่า ชื่อ tuatara เนี่ยก็อาจจะฟังดูแล้ว เอ๊ะ มันมีชื่อที่มาไง จริงๆ มันมีนะฮะ ที่มาของมันเนี่ย มันคือชื่อของกิ้งก่านะฮะ กิ้งก่าในนิวซีแลนด์ ตัวกิ้งก่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการในการเปลี่ยน DNA เนี่ยได้รวดเร็วที่สุดในโลก คือมีวิวัฒนาการการเปลี่ยน DNA ที่เร็วที่สุดในโลก แม้ว่าหน้าตาภายนอกเนี่ยมันอาจจะดูแบบเหมือนเดิมไม่รู้จะกี่สิบกี่ร้อยปีอะแต่ว่า DNA ของมันอะเปลี่ยนแปลงได้เร็วที่สุด เร็วที่สุดในเทียบกับสัตว์อื่นๆทั่วโลกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัท SSC เนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจว่าเอ้ยเอาชื่อนี้มา เพราะว่ารถของเขาเนี่ยมีวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วที่สุดในโลก เร็วคือไม่ใช่ว่าในเชิงความเร็วอย่างเดียว แต่มีวิวัฒนาการคือก้าวกระโดดมาจากรถรุ่นก่อนหน้านี้นะฮะ ก็คือตัว SSC Ultimate Aero ซึ่งก็เคยทำลายสถิติโลกมาเมื่อปี 2007 นั่นเอง ตัว SSC Ultimate Aero เนี่ยทำความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 412 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ ซึ่งล้มตัว Bugatti Veyron ที่ทำความเร็วสูงสุดในปี 2005 นะฮะ ที่สำคัญของตัว SSC Ultimate Aero เนี่ยคือรถคันแรกของทางตัวบริษัท SSC นะฮะที่ออกมา หมายความว่ารถ hypercar คันแรกของบริษัทสามารถทำลายสถิติโลกและทำความเร็วได้มากกว่า Bugatti Veyron เนี่ยคิดดูว่ามันน่ามหัศจรรย์แค่ไหน เดี๋ยวผมขอย้อนประวัติคร่าวๆของทางบริษัทดีกว่าว่าบริษัทเนี้ยเขาก้าวมาจากอะไรบ้างนะฮะก็คือในปี 1998 ในบริษัทเนี้ยเริ่มถูกก่อตั้งขึ้นมานะฮะแล้วก็ในปี 2004 เนี่ยเขาก็ประกาศมาว่ารถของเขาเนี่ยก็คือตัว SSC Ultimate Aero เนี่ยผลิตแล้วนะฮะคือจะเป็นรถที่เขาบอกว่าพร้อมที่จะทำลายสถิติโลก โดยเขาก็ใช้เวลาการพัฒนาในระยะเวลาหนึ่งจนกระทั่งในปี 2007 เนี่ยก็ตามที่ผมบอกเขาก็ทำลายสถิติโลก ล้มตัว Bugatti Veyron โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆของคันนี้ดีกว่าว่ามันมีความสำคัญยังไงมันน่าสนใจยังไงนะฮะรถตัว SSC tuatara เนี่ยมันใช้เครื่อง 5.9 ลิตรนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเขามองว่าเขาจะใช้เครื่อง 6.9 ลิตรนะฮะ Twin Turbo Charge V8 นะฮะแต่ตอนนี้เขาก็กลับมาใช้ตัว 5.9 ลิตร Twin Turbo Charge V8 นะฮะที่แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 1,350 แรงม้านะครับ โดยการใช้น้ำมัน 91 นะฮะ ออกเทน 91 แต่ว่านั่นคือไม่ใช่ตัวแรงม้าที่ให้สูงสุดนะฮะที่เป็นไปได้ เพราะว่าถ้าใช้น้ำมัน E85 เนี่ย รถคันนี้เนี่ยสามารถที่จะรีดแรงม้าได้สูงสุดถึง 1,750 นะฮะ 1,750 แรงม้า แต่ถามว่า 1,750 แรงม้าเนี่ย รถคันนี้น้ำหนักเท่าไหร่ คือในเชิงซูเปอร์คาร์ hypercar เนี่ย ในเชิง hypercar ดีกว่า เขาจะเทียบน้ำหนักในกิโลกรัมต่อแรงม้านะฮะในหน่วย HP horsepower นะฮะ ซึ่งที่ ประหลาดใจของโลกเนี่ยคันแรกที่เป็น hypercar ที่แบบสุดยอดเลยก็คือตัว Koenigsegg 121 นะฮะที่สามารถทำแรงม้าได้สูงสุดถึง 1,300 ถ้าผมจำไม่ผิด 1,346 หรืออะไรแรงม้าเนี่ยแล้วก็มีน้ำหนักเท่ากับหน่วยแรงม้าเลยเพราะฉะนั้นอัตราส่วน1ต่อ1แต่วันนี้เนี่ย คันนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่แค่ 1,247 กิโลกรัมคือหนักน้อยกว่า one to one นะฮะอันนี้คือน้ำหนักโดยที่แบบว่าไม่ได้ใส่ option เพิ่มแรงม้าอยู่ที่ 1,750 คือเรียกว่าใน 1 กิโลกรัมเนี่ยรีดแรงม้าเนี่ยได้เกือบประมาณ 1.5 แรงม้าคือเกือบๆนะฮะนอกจากนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยฟีเจอร์ที่สำคัญก็คือเป็นรถที่ทางเจเรตเชลบี้นะฮะเขาบอกว่าเป็นรถที่เขาต้องการให้เป็นรถที่เร็วที่สุดแต่ไม่ใช่แค่นั้นคือรถที่สามารถที่จะขับบนท้องถนนทั่วไปแล้วรู้สึกว่าขับสบายคือมันไม่ง่ายนะที่คุณจะเอารถที่แบบทำให้น้ำหนักเบาให้แรงสุดๆมีแรงม้าถึง 1,750 แรงม้าเนี่ยแล้วสามารถที่จะขับบนถนนทั่วไปเราไม่รู้สึกหวาดกลัวรถคันนี้เนี่ยเขาทำได้คือไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆก็มีครบนะฮะคือเบาะอะไรก็นั่งสบายจอก็เป็นจอดิจิตอลมีจอตรงกลางนะฮะเป็นหน้าจอใหญ่ๆเลยแล้วก็สามารถที่จะควบคุมกระจกควบคุมแอร์ควบคุมอะไรต่างๆได้ซึ่งในรถที่มันเร็วมากๆเนี่ยหลายๆคันที่เขาผลิตออกมาเนี่ยคือมันเอาวิทยุเอาแอร์ออกหมดแล้วก็นั่งไม่สบายเหงื่อแตกอะไรกันหมดนะฮะแต่รถคันนี้ไม่ใช่คือรถที่สามารถที่จะขับโดยทั่วไปเนี่ยโอเคมาพูดถึงในเรื่องของสถิติความเร็วสูงสุดกันดีกว่า รถคันนี้เนี่ยทำความสถิติความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 532 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับซึ่งเป็นความเร็วที่เฉพาะ one direction คือทางเดียวนะฮะแต่เวลาทำลายสถิติโลกเนี่ยมันต้องทำไปกลับแล้วก็เป็นถนนเส้นเดียวกันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยความเร็วเฉลี่ยเนี่ยที่เขาทำได้ก็คือความเร็วอยู่ที่ 508 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะซึ่งก็ทะลุหลัก 500 ไปแล้วตัวความเร็วสถิติโลกเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกฎ 5 ข้อนะฮะที่จะได้รับการยอมรับว่ารถคันนี้เนี่ยต้องเป็นสถิติโลกมันมีอะไรบ้างนะฮะกฎข้อแรกคือรถที่ทำลายสถิติเนี่ยต้องเป็นรถที่ผลิตจริงนะฮะผลิตจริงหมายความว่าสเปคทุกอย่างอะไรเนี่ยต้องเหมือนจริง เหมือนรถที่เอามาทดสอบจริงนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่เหมือนเนี่ยเขาจะเอาสถิตินี้ ทิ้งไปเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นการขี้โกงนะฮะเหมือนว่าไปจูนอะไรเพิ่มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามจูนคือรถมันต้องออกมาจากโรงงานอย่างนี้ผลิต ให้ลูกค้าอย่างนี้เป๊ะๆเลยนะฮะอย่างที่2นะฮะรถจะต้องลงบนถนน แล้วก็ต้องขับไปกลับนะฮะไปกลับหมายความว่าคุณขับไปรอบหนึ่งปุ๊บแล้วก็หยุดโอเคหาความเร็วสูงสุดเรียบร้อยแล้ว ขากลับก็หาความเร็วสูงสุดแล้วก็มาเฉลี่ยกันนะฮะเนื่องจากว่าในความเป็นจริงเนี่ยลมเนี่ยมันมีส่วนช่วยนะฮะให้รถเนี่ยสามารถไปเร็วขึ้นได้ถ้าลมมันไปทิศทางเดียวกับรถนะฮะแล้วก็ลมก็สามารถที่จะต้านรถให้วิ่งได้เร็วไม่สุดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเป็นความแฟร์นะฮะคือคุณจะไม่ควรที่จะเลือกถนนที่แบบว่าเฮ้ยเราจะไปแต่ทางที่แบบลมคือนั่งรอดีกว่าเฮ้ย โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเรารอดีกว่าวันนี้ลมพัดทางนี้เอาแบบพายุเลยนะเอาแรงๆเดี๋ยวขับ คือไม่ได้นะฮะคือถ้าไปทางเดียวให้ความเร็วสูงสุดเนี่ยมันเขาไม่สามารถที่จะให้เป็นสถิติโลกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไป 2 ไปทิศทางไปกลับนะฮะและอย่างที่3เนี่ยรถที่จะทดสอบเนี่ยต้องลงบนถนนที่เป็นสาธารณะนะครับคำว่าถนนสาธารณะคือถนนทั่วไปเลยที่เราเห็นที่เราขับไม่ว่าจะเป็นถ้าเมืองไทยก็ถนนลาดพร้าวถนนอะไรก็ตามเนี่ย ต้องลงถนนอย่างนั้นในรถคันนี้เนี่ยเขาก็ไปปิดถนนนะฮะที่ลาสเวกัสที่รัฐเนวาดานะฮะเขาก็ไปปิดถนนระยะทางน่าจะ7ไมล์เลยแล้วก็ตามเนี่ยแล้วก็กดสุดเลยฮะเป็นถนนโซนเดียวกันเลยที่ใช้ทำสถิติตัว Koenigsegg Agera RS นะครับแล้วก็อย่างที่4เนี่ยจะต้องวัดความเร็วด้วยการใช้ GPS นะฮะ GPS ก็คือแบบเหมือนส่งมาจาก satellite ดาวเทียมที่จะมาวัดกันเลยว่าระยะทางเท่านี้ใช้เวลาเท่านี้คือมีความแม่นยำนะฮะมีความแม่นยำมากกว่ามาตรวัดปกตินะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็นที่สำคัญมากก็คือรถเนี่ยต้องใช้ยางปกตินะฮะแล้วก็ห้ามใช้น้ำมันที่ใช้ในรถแข่งนะฮะรถที่มันจะเร็วที่สุดได้เขาต้องบอกว่าเป็นรถที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็คือใช้น้ำมันปกติได้นั่นเองนะฮะก็ทาง SSC ก็ ครบ 5 ข้อนะฮะ หมดเรียบร้อยก็สามารถทำลายสถิติโลกได้นั่นเองนะครับก็ยินดีกับทางบริษัท SSC หรือว่า Shelby Supercar ด้วยนะครับก่อนที่ผมจะจบคลิปนะฮะผมขอมาพูดถึงราคาของคันนี้ดีกว่ารถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าราคาเนี่ยอยู่ที่ 1.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าตีเป็นกลมๆเงินไทยนะฮะก็คือ 50 ล้านบาทนี่คือไม่รวมภาษีนำเข้านะครับถ้ารวมภาษีนำเข้าก็คูณเลขเข้าไปแต่ว่าราคานี้เนี่ยไม่รวมออปชันอะไรเลยนะฮะคือเป็นรถเปล่ารถเปล่านี่ก็คือให้มาทุกอย่างแล้วดีกว่าก็คือให้เบาะให้ล้อให้อะไรมาทั้งหมดนะให้เบรกปกติมาหมดแล้วแต่เพียงแต่ว่าคุณสามารถที่จะเลือกออปชันได้เยอะมากๆนะฮะเขาบอกว่ามี 20 หน้ากระดาษไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะแต่สามารถที่จะเลือกออปชันไม่ว่าจะเป็น expose carbon นะฮะคือคาร์บอนเปลือยข้างนอกหรือว่าจะเป็นเบาะเปลี่ยนสีเปลี่ยน stitching ด้านนอกจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรเขาบอกว่าเปลี่ยนได้หมดเลยนะฮะขอแค่ให้บอกเขาอะติ๊กออปชันมาทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีเงินจ่ายเท่านั้นนะฮะก็จัดไปนะฮะแล้วก็รถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าผลิตไม่เกิน100คันนะฮะคือไม่ทราบว่าจะผลิตอะไรจริงๆกี่คันแต่เขาบอกไม่เกิน100คันโอเคนะครับก็จบไปกับการพูดเกี่ยวกับประวัติ SSC นะครับ Tuatara ที่ทำลายสถิติความเร็วที่น่าทึ่งมากๆแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่าในโลกนี้ มันจะมีการล้มสถิติอีกกี่ร้อยอีกกี่สิบกี่ร้อยรอบนะฮะแต่ว่าบอกเลยว่ามันเป็นความมหัศจรรย์นะที่เห็นรถ สามารถขับได้ความเร็วสูงสุดถึง530นะฮะในยุคเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอ่ะเราได้เห็นเลข400แล้วก็ตกใจแล้วนะแต่ว่า500เนี่ยมันที่สุดจริงนะฮะ ก็ถ้าชอบคลิปแนวนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับอยากให้ทาง PB Supercar พูดเกี่ยวกับรถอะไรหรือว่ารีวิวรถอะไรนะฮะเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมภาพ PB Supercar ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม